ดึกสงัด ฉันสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเหมือนมีคนกระซิบข้างหู ตื่นสิ ตื่น พยายามข่มตาหลับ คิดว่าแค่ฝันร้าย แต่เสียงนั้นก็ยังตามหลอกหลอน ฉันลุกขึ้นเดินสำรวจรอบห้อง ทุกอย่างปกติ เงียบสงัด ใครน่ะ ฉันตะโกนถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัด ฉันตัดสินใจเดินไปเปิดประตูห้องนอน ทันทีที่ก้าวเท้าออกไป ภาพที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ ที่ปลายทางเดินมีเงาดำทะมึนยืนอยู่ แกเป็นใคร ฉันถามเสียงสั่น เงานั้นไม่ตอบ แต่ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ ฉันถอยหลังกรูด ใจเต้นระรัว พยายามตั้งสติ คิดว่านี่อาจเป็นแค่ภาพหลอน ไม่ใช่ภาพหลอน เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ฉันหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เห็นใคร แล้วเงานั้นก็พุ่งเข้ามา เช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังจากห้องของฉัน เมื่อเปิดเข้าไปก็พบว่าฉันหมดสติอยู่กลางห้อง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลง สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือ บนผนังห้องมีรอยขีดข่วนเป็นคำว่า มันมาแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพหลอนหรือความจริงที่น่ากลัวกันแน่ ไม่มีใครรู้